ลูกเนียงครับอ่อนๆ เบาๆแล้วคอกมาครับ เจอเราแค่นี้แล้ว ก็ มาครับเพื่อนๆ เนี่ยเราจะ เต้ามาครับ มึงเอ้ยสำนีฮอดอ้าวสวัสดีทุกคนครับไก่เราตะเยอะงอนเอาคลิงเฉียปองบละนงนะแควแกะรองเราตะ แกะรองได้นองเสียงบัวที่ห้อมชิบล้อมีปลากดกันนะปลากดมีน้ำจืดกันนะได้ปะเตียกนะเนี่ยดูได้ได้เฉยๆเรนเราอย่างไรเราตะเยอะแควบาตัดใส่เหมือนกันนะฮตาเราตะที่หาเลี้ยงโซดแล้วเนี่ยก่อนมาแต่ที่รอกแกะเราตะเยอะ รอกแกะเลยออดเยอะนะเรามันรอกแกะก็มั่วนะแต่แมงมาเหลาปลามันกี่เชียบลันดิมาก็ออดเยอะสอคอโลนะออดแอป ซอนโจกิโลซ่อนจอจำกิโลหอดก็ได้แต่ออดแต่ก็ได้นะตั้งเกาหนกนกแล้วนะสำหรับเราเกานะเราแก่ก็แก่แต่ตอนกลิงชีเปิงนุ่งวันนี้มากินข้าวเหมือนเดิมครับปลากด น้ำจืดนะครับเนี่ยมาแซ่บๆครับแกงเผ็ด แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้ามีแกงซุปลูกกระเจี๊ยบนะครับต้มจืดนะนะ มาใช้มือเหมือนเดิมครับ มันเอาการซะในยังนู้นเราตะเนี่ย นะแต่ที่เชียร์กับเราแก่เราแก่ใส่มาดังเชียร์อะไรใส่มือบลายเนี่ยซอออดอีกตั้งเกินภูมิโลนแล้วแก ทำแค่นั้นที่สดแขวะแกลนนะ อืมขอฮะ ดัดขอ เจอรอกแกกละ ก็นะแบงบ่ใหญ่นะ ที่จีเราได้เป็นกึ่งก่อละ มีเราก็น่ะรอกแกะเราจึงเสียกับชื่นแต่คอมเมนต์เนี่ยเราแต่นะ จีแต่มือแต่นายแต่นะ เสียคอเสียปลายหานะแหละก็ยี่นักกีแต้มกันนะ จะผมมีกลานยาเลี้ยงน้ำไส้ไงที่เสียคอมฮอตแรนะยี่หอมกันที จะเสียคอมจีเจแต่ได้แต่ไม่ได้บุดองมือนะรอกแกะน่ะก็ข้อโคกวายมันแต่พอไม่เสียตี ก็เดี๋ยวแทงมาได้ปะรอกแกะน่านับเสียงมือนะ อืม อ๋อ หน่อไม้ต้มครับบาง อืม อืมอันเนียง ลูกเนียงครับอ่อนๆ เบาๆแล้วคอกมาครับ เจอเราแค่นี้แล้ว ก็ มาครับเพื่อนๆ ข้อเลี้ยงแล้วภาษาผักกระเฉดแล้วภาษาเราแล้วเยอะ อืม อืม เจียแล้วละ อืม กลับเสียแขวนเราได้เยอะ อร่อยเราตัวเตาเธอก็ได้นกนกนะชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยครับมา ตักเลยโอ้ ยังก็อย่างนี้ ใส่น้ำแกงจุดได้แขวนอยู่นะ กลับเราได้กลับมาครับเพื่อนๆเนี่ยเราจะ เตามาก็ แดงมันก็น้องแกนั่นเลย มันก็แก ได้ไปเตียกแรกอะ ในไปมองน่ะก็ดี แกได้นอนก็ดีลอดแกได้ไปเตียกที่ได้ลอดตามมาในน่ะก็ได้ในได้ไปเตียกที่เราได้ โอ้เพียวนี่ลอดของเป่าบอดมา อืม อืมอร่อยมากอืม อืม ข้อ อืม พอสำหรับแก อืม อะไรอย่างบอดครับ กรอบมาก อืม ก็กูเชียป้อนก็เชียป้อนก็มันจะอะไรได้เยอะมา มากินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆ อืม อืม เจ้าเด่นไหนมันเราก็แปลตัวนี้ เจ้าได้บังเอิญ อืม ខោឡូណា ជួនាងមក คอ อร่อยมาก ไม่คาวเลย ปะไม่ไปละหัวเอ้ยหัวอายปะละข้อมากะ อืม ตามมาเดินเลยเสียมันก็ หามาจุดปลามอสตายเนี่ยนะ พอดูเว ก็เจีย อืม อร่อย ข้อมากันข้อมันสมหอดแต่ละ อืม อร่อยมาก